สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surinทำดี วันนี้วันพฤหัสที่สิบของเดือนเมษาวันนี้ทีมงาน Kon Surinทำดี เราก็ได้เดินทางมาอำเภอลำดวนเพื่อที่จะเข้าร่วมในการปล่อยแถวนะครับ อาชญากรรมต่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมการปล่อยแถวทราบว่าท่านนายอำเภอ อำเภอลำดวนได้มาเป็นประธานในการปล่อยแถวในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปด้านในโรงพักเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในการปล่อยแถวนะครับ
การสามแถว
ที่รองเลขามาเนี่ยวันที่สิบสองต้องไปกัน
จะเป็นการ รวมพลรวมแถวครับเพื่อที่จะ ตรวจในช่วง สงกรานต์ปีนี้ครับปีสองพันหกของ อำเภอลำดวนครับตอนนี้ ที่สถานีตำรวจภูธรลำดวน ครับมีบรรยากาศก่อนที่จะ มีการปล่อยแถวครับ
การนายกไว้แล้วแหละ น่าจะต้องไปกันหมดนะครับไปรับ
นิ่ง ตามระเบียบพัก
จะเป็นการ ทำพิธีปล่อยแถวกำลังพลในการอำนวยความสะดวก ด้านการจราจร ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และการออกตรวจสถานบริการ และสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้ก็เป็นวัน ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง จะได้ดำเนินการในเวลา เก้านาฬิกานะครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เรียน ท่านประธานนะครับ ท่านนายอำเภอลำดวนนะครับ เอา ได้ดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับเชิญครับ
ตามระเบียบพัก กำลังพลแถวตรง แสดงความเคารพนายอำเภอลำดวน ตรงหน้าวันยหัด ยกอกอึบ กระผมร้อยตำรวจเอกเสริมศักดิ์ กิมาวหา รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำดวนได้นำกำลังพลมาที่รวมพล เพื่อร่วมปล่อยแถวกำลังพลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและร่วมตรวจฐานบริการในช่วงเทศกาล สงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังพลประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำดวนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอลำดวนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอลำดวน และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลลำดวนสุรพินมีจำนวนยอดห้าสิบนายครับ มือลง ตามระเบียบพัก
ธวัชช่วยชูวงศ์นายอำเภอลำดวนประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ในนามของข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรลำดวน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว กำลังพล ในการอำนวยความสะดวก ด้านการจราจรป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนและการออกตรวจสถานบริการ และสถานประกอบการที่มีลักษณะ คล้ายสถานบริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กำหนดให้ทุกหน่วยในสังกัดดำเนินการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและการออกตรวจสถานบริการและสถานประกอบการที่มีลักษณะ คล้ายสถานบริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน ในพื้นที่รับผิดชอบ และมีและมีข้อสั่งการให้สถานีตำรวจ ในสังกัด บูรณาการวางแผน และจัดกำลังพล อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้และยานพาหนะออกตรวจตราปฏิบัติหน้าที่และตั้งจุดตรวจร่วมกับหน่วยงานฝ่ายปกครอง สาธารณสุขอำเภอลำดวน กู้ชีพอำเภอลำดวน โรงพยาบาลลำดวน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่าย เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นรูปธรรม สถานีตำรวจภูธรลำดวน จึงกำหนดให้มีการปล่อยแถวในวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ บริเวณหน้าอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรลำดวน โดยมีผู้เข้าร่วมการปล่อยแถวจำนวน ห้าสิบ นาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
นายกเทศมนตรีตำบลลำดวนสุรพิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำดวน สาธารณสุขอำเภอลำดวน กู้ชีพอำเภอลำดวน พี่น้องข้าราชการตำรวจ สภ.ลำดวน สมาชิก อส และผู้เข้าร่วมพิธีปล่อยแถว ก่อนปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมธวัช ช่วยชูวงศ์นายอำเภอลำดวน รู้สึกมีความยินดีนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวในวันนี้นะครับ สถานการณ์อาชญากรรมก็มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับของอำเภอลำดวน แล้วก็พี่น้องอำเภอใกล้เคียงนะครับ นโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีช่วงเทศกาลเจ็ดวันอันตรายก็ต้องป้องกันและลดอุบัติเหตุทางจราจรด้วย อาชญากรรมต้องออกตรวจนะครับ สถานบริการนะครับกึ่งสถานบริการนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่มีวันพักผ่อนนะครับ ต้องหมั่นออกตรวจแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ถ้ามีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นนะครับ สภ.ลำดวนและอำเภอลำดวนนะครับ และท่านสาธารณสุขอำเภอลำดวนโรงพยาบาลลำดวนพี่หมอมุกดาด้วยเนี่ย พวกเราเนี่ยถือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ชื่นชมในการแก้ปัญหาหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเผาในพื้นที่เกษตรนะครับ การเผาเนี่ยถ้าติดถนนก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ไม่ดีใช่ไหมครับ นอกจากจะทำลายชั้นบรรยากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะครับ พวกเราเป็นที่แรกที่จับจริงส่งฟ้องจริงนะครับนะครับ ในการเผานะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าและท่านผู้การชื่นชมมากนะครับ ที่เราดำเนินการอย่างจริงจังได้ผู้ต้องหาด้วยนะครับจำมีโทษจำนะการเผาเนี่ยมีโทษจำแล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน แต่ศาลท่านเมตตานะครับ ก็โทษจำรอลงอาญานะครับ โทษปรับจาก สองหมื่นห้าพัน ก็ลดเหลือแค่หมื่นหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ จุดฮอตสปอตของพวกเราเนี่ย เป็นอำเภอเดียวที่ยังศูนย์อยู่นะครับ ตลอด จนถึงวันนี้นะครับ ซึ่งมาตรการนี้ต้อง ทำต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ มันก็ได้เรื่องทัศนวิสัยของการขับขี่ด้วยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องฮอตฮิต ทราบว่าเป็นปัญหาของพี่น้องชาวอำเภอ ลำดวนและจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมานาน เพราะว่าเป็นวิถีของพี่น้องเรา วัวควายโคกระบือ ปล่อยช่วง ที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เป็นสาเหตุ ใหญ่พอสมควรติดอันดับ top five ของอำเภอเราของจังหวัดเรานะครับ เกิดอุบัติเหตุกับการชนวัวควายนะครับ เรามีวัวควาย หกแสนกว่าตัวนะครับ จังหวัดสุรินทร์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย มันเป็นวิถีเข้าใจ แต่ช่วงนี้ อุบัติเหตุเริ่มเกิดขึ้นบ่อย นายอำเภอก็เจอเองนะครับ ที่เทนมีเมื่อปีหกหกนะครับ ตอนกลางคืนเที่ยงคืนนะครับ ขนาดขับแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ยังชนเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าไฟมันมืดนะครับ ไฟมันมืด ไฟต่ำเราก็ไม่เห็นก็ชนท้าย ชนท้ายวัว ไม่ใช่ชนท้ายรถ ชนท้ายวัวนะครับ ก็ทำให้เราต้องมาตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ ผมมาเป็นนายอำเภอจะสามปี ก็ต้องขอบคุณท่านนายกทั้งหกแห่งนะครับ นายกเทศมนตรี นายกอบต ทั้งหกแห่งของอำเภอลำดวน ออกเทศบัญญัติข้อบัญญัติในในการควบคุมการเลี้ยงสัตว์ มีการปรับจับนะครับ เราก็ทำมาตลอด แต่ เทศบัญญัติข้อบัญญัติอาจจะเบาไปนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเจ็ดวันอันตราย นายอำเภอก็เลยจับปรับจริงและ ตามมาตราของทางหลวงนะครับ จำคุกไม่เกินสามเดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วก็เป็นเคสแรกเลยของอำเภอลำดวนเมื่อวานนี้ที่ส่งมาที่สภ.ลำดวนนะครับ เพื่อป้องกันการอุบัติเหตุ เราทำทุกอย่าง นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนน แล้วก็อยากจะให้พี่น้องที่เลี้ยงปศุสัตว์ได้ตระหนัก ไม่ได้ห้ามเลี้ยง ไม่ได้ห้ามปล่อย แต่ว่าต้องมีคนตามวัว ควายกระบือไปด้วยนะครับ ตามท้องถนนนะครับ ไม่ใช่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างชีวิตเขา แล้วก็ ความเสียหายของพี่น้องประชาชนที่สัญจรด้วยนะครับ พวกเราก็ต้องขอให้พวกเราได้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กับพี่น้องของพวกเราด้วยนะครับ ว่าอย่าอย่าปล่อยวัวควายโคกระบือเนี่ย ทิ้ง กว้างๆนะครับ ก็ต้องต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันในใน ในเรื่องนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรลำดวน นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลลำดวนสุรพิน ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำดวนนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอและก็ พี่น้องกู้ชีพอำเภอลำดวนนะครับท่านสมาชิกอสกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอย่างเต็มความสามารถโดยมีเป้าหมายป้องกันอุบัติเหตุด้านการจราจรนะครับป้องกันอาชญากรรมทุกประเทศทุกประเภทให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอปล่อยแถวก่อนการปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสถานีตำรวจภูธรลำดวนณบัดนี้ขอบคุณครับ
ความเคารพนายอำเภอลำดวนตรงหน้าวันยหัด ยกอกอึบ มือลง ตามระเบียบพัก
นะครับถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังพลไปประจำรถนะครับจะได้ปล่อยแถวนะครับ ครับเชิญหัวหน้าส่วน
ขอถ่ายรูปกับพวกเราหน่อย
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
ลำพลแถวตรง
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอเป็นภาพต่อต้านคอร์รัปชันด้วยครับ
โอเค
ทุกท่านเลยครับ ผู้หมวดนพดลครับขออนุญาตครับ
ขอขอทูบีด้วย
หลังจากถ่ายภาพเสร็จนะครับก็ เชิญเจ้าหน้าที่ประจำที่ รถนะครับเพื่อ